สวัสดีค่ะ ชื่อ Homeless นะคะ Homeless Makeup ค่ะ ชื่อจริงชื่อนายธนาโชคสิริวิรพันธ์ค่ะ ปีนี้อายุ 25 ปีแล้ว จบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จุดเริ่มต้นจริงๆอย่างเงี้ยก็คือน่าจะเป็นช่วงม.ปลาย คือทุกโรงเรียนมันต้องมีกีฬาสีนึกออกปะ แล้วเราก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นก็คือเวลาเพื่อนเดินขบวนหรือว่าเพื่อนเป็นลีดอะไรเงี้ย เราก็จะแบบนำเสนอตัวเองตลอดว่าเฮ้ยเราจะแต่งหน้าให้ไหมอะไรเงี้ย พอถึงมหาลัยปุ๊บทำให้เข้ามาเรียนในกรุงเทพอะเหมือนได้เจอโลกมากยิ่งขึ้น รู้เทรนด์การแต่งหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ไปฝึกงานกับพี่ makeup artist ท่านหนึ่งมาตอนที่อยู่ประมาณปี 3 แล้วเลยรู้ว่าอุ๊ยการแต่งหน้ามันมีหลายอย่างนี่ เพราะตอนแรกอะเราก็รู้แค่ไม่กี่อย่างบนโลกใบนี้แต่จริงๆแบบการแต่งหน้ามันมีหลายประเภทมาก แล้วคือเราสามารถที่จะ apply ได้หมดเลยในแต่ละประเภทอะไรเงี้ย การที่เริ่มมาแต่งหน้าได้ก็คือเริ่มจากการที่เรารักอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราทำได้นานที่สุด ก็เลยทำให้เราถึงอยู่จุดนี้ได้ค่ะ เด่นชัดที่สุดคือหนูสามารถที่จะปรับเข้าได้กับทุกๆอย่าง ในที่นี้หมายความว่าไม่ว่าจะได้โจทย์อะไรแล้วแต่หนูสามารถที่จะพร้อมแล้วก็ที่จะทำให้ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือหนูสามารถที่จะเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้แบบว่าค่อนข้างเร็วประมาณนึง เพราะว่าจะเป็นคนไม่ค่อยปิดกั้นอะไรจากโลกภายนอกหรือแบบคนอื่น จะชอบแบบว่าอุ้ยดูว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็พยายามปรับให้มันเป็นของตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยมากกว่า ก็จะนี่แหละค่ะ คืออัตลักษณ์ของผมคือความหลากหลาย ถ้าเป็นตัวบุคคลมีหลายคนมาก คือชอบแบบหลายด้านแบบแต่ละคนมาก แต่แบบแรงบันดาลใจแรกของเนี่ยก็คือพี่ป้อมวินิต คือพี่ป้อมวินิตนี่เป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าผลักดันตัวเองมานานมาก เพราะว่าสังเกตได้ว่างานแม่ป้อมจะไม่ได้เป็นแบบสไตล์เดียว แต่แม่ป้อมคือจะทำหลายสไตล์มาก คือทั้ง beauty หรือผิว clean ไปเลย หรือจะแบบแรงมากจนแบบไปไกลมากอะไรเงี้ย ก็คือนางก็จะเป็นไอดอลแบบตั้งแต่เด็กที่เห็นมาจากแบบว่าโอ้โหพาแม่ชมไปเมืองคานได้อะไรเงี้ย อันดับหนึ่งเลย Homeless เป็นคนสมาธิสั้นมาก ตั้งแต่เด็กแล้วเป็น hyper ตอนเด็กต้องกินยาเพื่อให้ลดความสมาธิสั้นลง และอาชีพเนี้ยคือโคตรตอบโจทย์มากๆ คือหนึ่งเลยก็คือเราจะเจอคนที่ไม่ซ้ำเลย ต่อให้เราเจอคนซ้ำลุคก็จะไม่ซ้ำ เพราะในแต่ละวันที่ไปแต่งแฟชั่นเซ็ตหรือว่างานถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ย ก็จะมีโจทย์ที่ให้ในแต่ละครั้งเนี่ยแหละค่ะ หนูคิดว่ามันคือความสนุกของที่จะได้ทำเป็น makeup artist ความหลากหลายค่ะ คือความงามที่สุดแล้ว เพราะถ้าสมมติว่าทุกคนเหมือนกันอ่ะ มันเป็น feel เหมือนเครื่องจักร เหมือนแบบ AI โดนผลิตขึ้นมาอะไร something like that ซึ่งไม่ผิดนะ การซ้ำก็เป็นเรื่องสิ่งที่ดี แต่ความหลากหลายค่ะ จะทำให้สิ่งเหล่านั้นดูมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ นี่ก็เลยคิดว่าความหลากหลาย ความ diversity ของทั้งโลกใบนี้มันคือ ความสวยงามของโลกและการอยู่ด้วยกันของทุกๆอย่างค่ะ Homeless Makeup นะคะ หลักๆเลยก็อยู่แค่ใน Instagram นะคะ คือ homeless_makeup นะคะ สะกดตรงตัวเลย homeless_makeup นะคะไร้บ้าน Makeup นั่นเอง แล้วก็จะมี TikTok ด้วย TikTok ก็ homeless makeup เหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปทำเท่าไหร่ ส่วนมากจะอยู่ใน Instagram ล้วนๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่างตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำผลงานมาให้ทุกคนดู ถ้าสมมติว่าทำอะไรมาก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ